ได้เวลากันแล้วครับ เจอกันกับผมอันโพนาถคุณพลินนะครับคุณผู้ชมนะฮะในช่วงนี้ครับโชว์พราวนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับต้องบอกว่าเป็นไฮโซ แล้วคนนี้ต้องเป็นไฮโซตัวจริงด้วยนะครับคุณฟ้ากมลฉัตรจึงรุ่งเรืองกิจ ได้ยินนามสกุลก็โอ้ต้องเอามือทาบอกเลยฮะเพราะว่าเป็นนามสกุลของอภิมหาเศรษฐีของประเทศไทยกันอยู่แล้วนะครับเธอลุกขึ้นมาทำผลิตภัณฑ์เพื่อเด็ก เด็กทารกเลย ไม่ได้ทำหวังรวย เพราะรวยมากอยู่แล้ว แต่ทำเพราะว่าอยากให้ลูกตัวเองใช้ เพราะฉะนั้นเธอเลือกทุกอย่างอย่างดีที่สุด และเมื่อมาถึงเรื่องของคนที่เรารักที่สุดอย่างลูก ไม่ว่าคนเป็นพ่อหรือคนเป็นแม่ก็แล้วแต่นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดในช่วงนี้ หรือแม้แต่คุณจะซื้อไปเป็นของขวัญให้กับคนที่เขาเพิ่งเป็นพ่อเป็นแม่ บอกเลยว่านี่คือของที่ดีที่สุดแล้วก็ perfect ที่สุดจริงๆ ฝีมือของคนไทยผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับแต่ว่ามาตรฐานระดับโลกเลยจริงๆ เดี๋ยวลองฟังครับว่าแต่ละอย่างที่เลือกมาทุกสิ่งทุกอย่างพิถีพิถันขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพาไปพบกับคุณฟ้าในช่วงนี้ครับโชว์พราว เอาละครับ ตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ ก็ผลิตภัณฑ์ดูสวยงามขาวสะอาดบริสุทธิ์ แล้วดูเจ้าของซีมาแบบ อื้อหือขนาดนี้เลย
โอ้ <chuckles>
สวัสดีคุณฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ
คุณฟ้ากมลฉัตรจึงรุ่งเรืองกิจนั่นเองนะครับ ก็เป็นเจ้าของต้องเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเด็ก หรือสำหรับแม่และเด็กหรือว่ายังไงดีฮะ
คือจริงๆเริ่มต้นมันเป็นของ baby อะค่ะ
ของทารกเลยอือหือ
แล้วพอใช่ค่ะ ตั้งใจทำมาให้เด็กใช้ได้ตั้งแต่แรกเลย ทีนี้พอวางขายไปได้เรื่อยๆ คุณแม่แม่เริ่มมาใช้เองค่ะ เหมือนใช้กับเด็กแล้วก็ติดใจมาใช้เอง
อืม คือถ้าเด็กใช้ได้แน่นอนผู้ใหญ่มันต้องใช้ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะชื่อคือ Evoli
ค่ะ
มันมาจากอะไรยังไงฮะ
จริงๆมาจาก Another Dimension of Love อะค่ะ คือถ้ามองความรักจากอีกมุม ถ้าหันไปอีกข้างหนึ่งมันจะเป็น I love
อ๋อ มันก็เลยเป็น
ค่ะ
another dimension of love ก็คืออีกมุมหนึ่งของความรักแค่กลับด้านกันเท่านั้นเองก็เป็นชื่อ่
ใช
นี้น่ารักมาก
ค่ะ
แล้วเริ่มต้นยังไงฮะ มันถึงแบบเรารู้สึกว่าแบบอ่ะพอพูดตรงๆในในท้องตลาดเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์สำหรับ baby อยู่แล้วเต็มไปหมดเลย
ใช่
แต่ว่า
ใช่
เราเกิดจากโจทย์อะไร หรือเจอปัญหาอะไร หรือต้องการจะแก้ปัญหาอะไรยังไงมันถึงฉันจะทำเองละอย่างนี้คุณฟ้า
เริ่ม <chuckles> เริ่มมาจากมีลูกเองอะค่ะตอนนี้น้องสามขวบแล้วค่ะจริงๆแบรนด์นี้เริ่มทำมาได้ตั้งแต่น้องสองเดือน
อือฮึ ครับ สองเดือนจริงๆน่าจะวุ่นวายกับลูกนะฮะผู้หญิงคนนี้สองเดือนทำแบรนด์จ้า <laughs> ยังไงครับ
<laughs> ด้วยความที่อยู่กับเขาเยอะใช้เวลากับเขาเยอะอะค่ะแล้วก็เริ่มเริ่มจากตัวเองก่อนว่า
ครับ อือฮึ
เราอยากให้เขาได้ใช้อะไรน้องเขามีแพ้บ้างเขา sensitive แล้วก็
อือฮึ
ส่วนตัวฟ้าเป็นคน sensitive กับกลิ่นกับ texture ของครีมอยู่แล้วก็เลยอยากได้อะไรที่อ่อนโยนและดีที่สุดกับเขาแต่ในขณะเดียวกันใช้แล้ว
อืม ครับ
texture กับ emotional ในการใช้ได้ด้วยอะค่ะ
อืมที่บอกว่าแพ้หรือบอกว่า sensitive อะอย่าเรียกว่าแพ้เลย sensitive กับกับลักษณะของเนื้อของครีม
อ่าไม่ใช่
คือ ไม่ใช่เหรอ
น้อง sensitive กับตัวครีมแต่ฟ้า sensitive กับความรู้สึกไวกับแบบความเหนียวความกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วแล้วแล้วสมมติถ้ามันเหนียวไปเราจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา
ไม่สบายตัวแล้วก็ใช่
อ๋อแค่ไม่สบายตัวแต่ไม่ได้แบบเป็นผื่นเป็นแผลเป็นคันไม่ได้ขนาดนั้น
อ๋อไม่ไม่ไม่พวกอ่าผื่นแพ้นี่จะเป็นเรื่องของน้องมากกว่าค่ะว่าต้องอ่อนโยนแต่ฟ้าเป็นคนชอบความสบายตัว
อืม
<laughs> หมายถึงว่าไม่อยากให้เหนียวไปแล้วก็ไม่ไม่ชอบที่กลิ่นแบบกลิ่นใช่หรือว่าอยากให้แบบความรู้สึกดีอะค่ะคือจริงๆสูตรของ
อือฮึ มันต้องไม่เหนียวเหนอะหนะ ฉุนมาก
Evoli ของ Skincare เนี่ยค่ะ
อือฮึ
ตอน develop เนี่ย brief ไว้ว่าอยากได้ไม่ใส่น้ำหอมเพื่อให้อ่อนโยนกับผิวมากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันอยากให้ส่วนผสมที่พอรวมกันแล้วอะมีความเป็น
อือฮึ
baby คือกลิ่นของเด็กแรกเกิดเพราะฟ้าเป็นคน
อาเขาจะมีกลิ่นอยู่เหมือนกันนะมีกลิ่นเด็กอยู่นะ
ใช่ ค่ะอธิบายยากมากเพราะคนถ้าไม่ได้อยู่กับเด็กจะไม่ค่อยเข้าใจว่ากลิ่นเด็กแรกเกิดคืออะไร
อือฮึ อือฮึ
แต่ส่วนตัวชอบมากค่ะนอนไม่ได้ตอนนั้นต้องแบบ
อยาก
เข้าไป
มันต้องมีกลิ่นนี้ใช่ไหมครับ
กอดเขาก่อนใช่ค่ะ
เออแล้วบางทีพอเราไปใช้ผลิตภัณฑ์บางอย่างปุ๊บกลิ่นมันไปกลบกลิ่นเด็กไปเนาะ
ใช่ค่ะก็เลยอยากให้อันนี้เป็นเหมือนผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กจริงๆที่ฟ้าตั้งใจทำให้น้องพบคือคือลูกชายอะค่ะ
อืม อือฮึ อือฮึ ครับผลิตภัณฑ์สำหรับ baby ในตลาดตอนนั้นน่ะตัวอื่นๆน้องพบแพ้เหรอ
ไม่ได้แพ้ทุกตัวค่ะเอางี้แต่ว่าเขาจะมีปัญหาของเขาอย่างเช่นตัวแห้งคือใช้แล้วตัวแห้งหรือว่าใช้บางตัวแล้วผื่นขึ้น
อื ม อืม อืม
บ้างหรือว่ากลิ่นฉุนคืออันนี้ก็จะเป็นส่วนของฟ้าละกลิ่นฉุนไปซึ่งไม่ชอบใช่
อืมกลิ่นฉุนนี่คือแม่แล้วแต่แพ้กับตัวแห้งเนี่ยลูกนะครับ
ใช่ค่ะหรือว่ามีผื่นผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะเริ่มลองหลายๆแบบพอมาคิดดูว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครที่ทำเหมือนครีมขึ้นมาอันนึงที่อ่อนโยนกับเด็กแต่ในขณะเดียวกันตอบโจทย์คุณแม่ว่า emotional ในการใช้มันได้แล้วฉันอยาก
ครีครีมครีมคือครีมทาผิวบำรุงผิวเนี่ยเหรอ
ค่ะ
มันไม่มีใช่ไหมมีไหมในตลาดมีไหม
คือ ในตลาดมีค่ะแต่ว่าสำหรับตัวฟ้าฟ้าอยากได้อันที่ตอบโจทย์กับตัวเอง
อือฮึ
<laughs> คือหลายๆคนไม่เข้าใจว่าทำทำไมถึงอยู่ๆลุกขึ้นมาทำแต่ว่าเป็นคนที่ฟ้าอยากได้อะไรที่ตอบโจทย์อย่างเช่นอ่อนโยน
อือฮึ ครับ
แล้วก็ความรู้สึกในการใช้ได้แล้วก็น้องสบายตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ แหมพอพูดปุ๊บเลยอยากลองเลยรู้สึกเดี๋ยวจะได้กลับไปเป็น baby อีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้อะเฉพาะที่อยู่ตรงหน้านี่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคุณผู้ชมนี่แค่บางส่วนเท่านั้นมันมีอะไรบ้างเรารู้จักสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ Foaming Wash ก็คืออาบน้ำ
ค่ะ อาบน้ำสระผมล้างหน้าค่ะ
อ๋อที่เดียวเลยอาบน้ำสระผมล้างหน้าก็คือเป็นเหมือนสบู่แชมพูล้างหน้าได้เลย
ค่ะ ค่ะ คือตอนเป็น baby มากๆเอาเน้นง่ายที่สุดอะค่ะปั๊มโฟมมือเดียวแล้วก็
อืม
ทั้งตัวเลยได้ตั้งแต่ผมหน้าตัว
แต่น่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้ที่มีไซส์เล็กมาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเดินทาง
เอาไว้พกพาแต่นี่ก็คือแบบเดียวกันแต่เล็กใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ไปทีละตัวที
อันนี้เป็น soft cream ที่ทาผิวหน้าและผิวตัวได้ในตัวเดียวกัน
ละตัว ก็คือก็คือ moisture ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเด็ก
ใช่ค่ะ ไม่ให้ผิวแห้ง
บางคนก็มองว่าเด็กๆไม่ต้องทาหรอกผิวดีอยู่แล้วจริงๆผิด
ค่ะ ไม่ผิดค่ะ แล้วแต่คืออย่างของฟ้าตอนน้องพบเกิดเลยเนี่ย
อืมอืม
ถ้าที่เขาไม่ได้มีปัญหาผิวแห้งฟ้าก็ยังไม่ได้ทาแต่พอเริ่มมาเดือนสองเดือนน้องเขาเริ่มผิวแห้ง
อืม ครับ
ก็เลยเริ่มทาตรงนั้นนะคะคือฟ้าจะพยายามไม่
อือฮึ
overuse เหมือน
แบบ
ใช้เยอะเกินไป แต่ว่าเมื่อไหร่ที่จำเป็นเราต้องมีตัวที่มาช่วยเขา
อ่าฮะ อืมครับผมแล้วมีตัวไหนอีก
แล้วก็ตัวนี้เป็น
Soothing Gel เป็นเจล
ค่ะเป็นเจลเย็นอ่อนๆ
มันจะใช้ต่างกันยังไงอะฮะ
สำหรับ คือตัวเจลจะทาฟ้าฟ้าตั้งใจทำมาให้ทาเฉพาะจุดอะค่ะ
ยังไม่เคยมีลูกด้วยสิ
เพราะน้องพบเขาตอนเด็กๆเขาแพ้ยุง เหมือนว่าพอยุงกัดปุ๊บบวม
อืม
เป็นรอยแดงขึ้นมาเราเป็นนานมากแบบหลายเดือนกว่าจะหาย
อืม ครับ
แล้วทีนี้พออยู่หลายเดือนกว่าจะหายเนี่ย มันก็จะทิ้งรอยดำไว้นานนะคะ
อืม
ก็เลยหาไม่ได้เลยทำ
<laughs> ก็นี่ไงตอบโจทย์ไงจริงๆแล้วทั้งหมดมันเริ่มต้นจากปัญหาเนี่ยคือสำคัญที่สุดเพราะว่ามันจะได้แก้ปัญหาได้เพราะฉะนั้นตรงนี้จริงๆก็คือทาตรงที่มันเป็น
<laughs> ทุกอย่างมา ยุงกัด
ยุงกัด
มดกัด แมลงกัด
แล้วมันจะเย็น
ผื่น มันจะเย็นอ่อนๆนะคะ ทำให้ลดอาการบวม พอเริ่มโตขึ้นมาระดับหนึ่ง พอน้องเริ่มเกาได้เนี่ย โดนกัดปุ๊บเรารีบทาความเย็นอ่อนๆเนี่ย จะช่วยให้เขาสบายผิวและไม่เกา
อ๋อเขาก็จะไม่คันอืมเขาก็จะคันน้อยลงอันนี้ดีกว่านะครับมาต่ออีกสามตัวนี้คืออะไรฮะผมอยากรู้ไปหมดเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ <laughs> ตัวถัดมาเป็นตัวทาก้นค่ะ
Comfort Cream ทา Bottom เอาไว้ ทาก้นเด็กเงี้ยเหรอ
Comfort Cream ค่ะ กันและลดผื่นผ้าอ้อมแล้วก็ก้นแดงค่ะ
อืม ครับผม
ตัวนี้เขาจะมีเหมือน zinc oxide ที่ช่วยเป็น barrier ปกป้องผิวไว้อะค่ะคือในส่วนของผ้าอ้อมมันจะมีเรื่องปัสสาวะอุจจาระของเด็กที่อาจจะกัดผิวได้
อือฮึ ครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งคือ multi purpose เป็นบาล์มแล้วก็ใช้กับอะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้
ก็คือ multi purpose ก็คือ
ตัวนี้ตอนแรก
หลากหลายวัตถุประสงค์เนี่ยเป็นบาล์มเข้าใจไหมคุณผู้ชม
ตัวนี้เป็น balm ที่พอทาผิวโดนความร้อนของผิวจะละลายกลายเป็นต้องเปิดค่ะ
ครับครับ
จะละลายกลายเป็น oil อะค่ะ แต่ว่า texture ตัวนี้จะค่อนข้างต่างกับที่มีในตลาด เพราะมันด้วยความที่เป็นเนื้อ balm แล้วมันจะละลาย
โอ้ตายแล้วเออมันแปลกจังเลยอ่ะ
ไปกับความร้อนของผิวให้เป็น
อืม
oil อะค่ะ
อืม
มันจะค่อนข้าง sensitive กับอุณหภูมิ
ครับ
นิดหน่อย แต่ว่าตัวนี้ที่ทำออกมาให้ใช้นิดเดียวได้บริเวณกว้างเลยอะค่ะ แต่ว่าที่ทำออกมาให้แพ็คเล็ก เพราะว่าตั้งใจทำมาให้เดินทาง
อืมแล้วส่วนใหญ่เราจะใช้ทาอะไรเหรอ
อันนี้
เวลามันมีปัญหาอะไรถึงต้องใช้ตัวนี้
อันนี้คือจริงๆเน้นให้เดินทางกระปุกเดียวใช้ได้ทั้งทั้งตัวง่ายดีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือทา
แต่ว่า
เป็นเหมือนเป็นครีมก็ได้เป็นอะไรก็ได้นึกอะไรไม่ออกหยิบอันนี้ไปก่อน
ใช่ ใช่ค่ะสำหรับเดินทางชั่วคราวแต่ว่าถ้าถามว่าให้เห็นผลดีคือถ้าอยู่บ้านไม่ต้องมีปัญหาในด้านการแพ็คของอะไรอย่างเงี้ยก็จะแต่ละตัวฟังก์ชันจะดีกว่า
ครับ อืม
แต่ว่าในส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะมีส่วนผสมที่เป็น food grade ก็คือตั้งใจทำมาให้ทาคุณแม่ให้นมด้วยอะค่ะหมายถึงว่าเรื่องของ
อืม อ๋อ คืออ่ะพูดง่ายๆคือต่อให้เข้าปากไปโดยไม่ได้มีเจตนาอะไรอย่างไรก็สามารถได้หรือแม้แต่ถ้าพูดตรงๆก็คือทาทาคุณแม่ได้เวลาให้นม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เหมือนว่า
นะครับก็คือทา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 นมอ่ะอ่ะ
ค่ะ <laughs> ตั้งใจให้ทาก่อนอาบน้ำหลังอาบน้ำแล้วก็หลังให้นมน้องเพื่อลดอาการแห้งแตกค่ะ
อืม อืม อืมครับนะ multi purpose อันสุดท้ายเหมือนจะเป็นแป้งเหรอ
ใช่ค่ะแป้งเด็ก
แป้งเด็กแล้ว
ที่เมื่อกี้ที่บอกว่าไม่แนะนำให้ใช้แป้งเพราะว่า
อือฮึ
เอ่อเรื่องของการหายใจแป้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันฟุ้งกระจายทีนี้ตอนเด็กๆก็จะมี
ครับ
เหมือนมีผู้ใหญ่ที่อยากให้ใช้แป้งโปะเข้าไปเยอะๆแล้วเราไม่สบายใจ
อือฮึ อืมอืมอืม
ว่าเอ้ยเดี๋ยวน้องหายใจเข้าไปแล้วปอดจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
คนขี้กลัวขี้ระแวงไปหมด
เอาเวลามีลูกรักมากห่วงมากครับเป็นเรื่องปกติ
<laughs> ก็เลยเอิ่ม
งั้นมีแป้งก็ได้แต่ว่าแทนที่จะเป็นแป้งโรยๆเป็นแบบเป็นเขาเรียกเป็นเป็น
ค่ะ
powder
ค่ะ
ก็เลยอัดมาเป็นเค้กเลย
คือตอนแรกมันก็จะมีพวกแป้งข้าวเจ้าที่อยู่ในตลาดอะค่ะแต่ส่วนตัวไปลองแล้วแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นคน
อือฮึ
sensitive ในเรื่องของ texture
อือฮึ
แล้วมันค่อนข้างหยาบไม่ละเอียดเหมือนแป้งทั่วไป
อือฮึ
ก็เลยตัดสินใจทำแป้งฝุ่นอัดแข็ง
อืมเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ฟุ้งแต่มีคุณสมบัติเหมือนกัน
มาทาตามตัวใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ก็คือการ
นี่ก็คือ
ลดการเสียดสีได้
นี่คือณตอนนี้คือลายทั้งหมดที่มีในส่วนของผลิตภัณฑ์ ประมาณนี้เราไปดูตรงส่วนอื่นๆดีกว่าฮะว่า Evoli นอกจากผลิตภัณฑ์ตรงนี้มีอะไรอีกบ้างคุณฟ้าเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ค่ะ ก็ จะมีอ่างอาบน้ำพับได้สำหรับเดินทางนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีพวกผ้าอ้อมผ้าห่ม
อืม
แล้วก็จะมีตัวตุ๊กตาไว้เป็นเพื่อนน้องแล้วก็จะมีพวกไม้ชื่อตั้งโชว์ในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ไม้ชื่อก็คือเอาสามารถไปสลับเขียนเป็นชื่อเขาได้อย่างเงี้ยชื่อของเด็กแต่ทำสีออกมาให้มันดูแบบ
ใช่ค่ะ
baby baby สะอาดตาอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ก็แต่ละคนเลือกสีได้เราจะมีคุมโทนไว้ให้ว่าเป็นสีชมพูสีฟ้าสีขาวสีเทาอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งสมมุติว่าเรามาที่ Evoli อย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเป็น one stop เลยซึ่งตรงเหล่านี้นี่มันมีอะไรเป็นพิเศษไหมอย่างเช่นคุณสมบัติพิเศษวัสดุพิเศษที่เราเลือกสรรมามันแตกต่างจากในท้องตลาดอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกอย่างฟ้าตั้งใจทำให้น้องพบอะค่ะบวกกับความที่เราเป็นคนขี้กลัวทุกอย่างต้องผ่านการใช้เองก่อนแล้วก็ผ้าทุกอย่าง
อืม ครับ
ฟ้าจะเป็นคนขี้กลัวว่าน้องต้องเอาเข้าปากนะน้องต้อง
อืม
คือบางทีเด็กๆก็จะผื่นขึ้นเพราะว่าโดน ค่า พี เอช ไม่เป็นกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็จะตรวจส่งแลบหมดเลยเรื่อง ค่า พี เอช แล้วก็ค่าเหมือนปฏิกิริยากับน้ำลายกับเหงื่ออย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ตายแล้วเลี้ยงลูกประเสริฐมากเลยอะฮะ
คือไม่
จริงๆนี่คือเป็นคำชมนะผมชื่นชม
คือฟ้าคง
ละเอียดยิบ
<laughs> คือถ้าจะทำแบรนด์อันนี้คือฟ้าทำจากใจจริงๆอะค่ะอยากให้เป็นแบรนด์ที่
อือหือ
ไม่ใช่ปลอดภัยแต่กับลูกเราแต่เรามั่นใจว่าเหมือนทำออกไปแล้วเด็กทุกคนจะได้ใช้สิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ครับผมนะฮะจริงๆก็คือทำมาใช้กับลูกตัวเอง เพราะฉะนั้นมันต้องดีที่สุดแน่ๆคือก็ไม่ได้ทำมาด้วยจุดประสงค์ว่าฉันจะเอามาขายแล้วเอากำไรแต่ทำมาเพื่อให้มันดีที่สุดก่อนแต่อุตส่าห์ทำมาสักขนาดนี้แล้วถ้าใครอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่คุณรักที่สุดเหมือนกันผมว่านี่ไงตอบโจทย์เลยนะครับหาได้ที่ไหนอย่างไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ Evoli มีร้านอยู่ที่ตึก Ei8ht Thonglor ค่ะ เป็นร้านที่เป็น concept store เล็กๆของเรา แล้วก็มีวางขายอยู่ที่เซ็นทรัลชิดลม เซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็พารากอนแผนกเด็กค่ะ แล้วก็ตามร้านตัวแทนจำหน่ายร้านแม่และเด็กทั่วประเทศค่ะ
อืม ครับผมแต่ว่าหลักๆก็อาจจะหาหลักๆเนี่ยอาจจะอยู่ในกรุงเทพซะค่อนข้างเยอะนะฮะแต่สมมุติว่าถ้าใครเอ่อรู้สึกว่าเอ๊ะจะอยู่ตรงไหนจะหายังไงหรือจะสั่งยังไงจริงๆแล้วก็มีในส่วนของพวกโซเชียลต่างๆที่ติดต่อได้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
มีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Evolibrand ดอท คอม แล้วก็ Facebook ก็ Evoli brand เหมือนกันค่ะ
ครับผมนะอ่ะเพราะฉะนั้นลองกดเข้าไปดูกันได้คือเห็นปุ๊บยังอยากใช้เองเลยอ่ะจริงๆนะฮะขอบคุณคุณฟ้ามากๆนะครับที่มามาแนะนำให้ได้รู้จักกันผมเคยผ่านไปเอสทองหล่อแล้วก็ไปยืนเกาะดูหลายทีมากเลยว่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีใจค่ะ
น่าใช้มากนะครับชื่นชมชื่นชมครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะพาไปดูช่วงปาร์ตี้สนุกๆกันครับ